ครับมาแล้วครับแรมบ้าสมเดสิตอ,อ้อโอ้โหถือวิทยุมีหอมแก้มพี่เลี้ยงอือหือโอ้โหดูครับถือวิทยุเต้นมาด้วยครับเปิดเพลงมาเลยครับเต้นมาเลยออกลูกญี่ปุ่นเข้าไปรุ่นญี่ปุ่นอือหือดูครับถือวิทยุเปิดเพลง้าเต้นไปด้วยนี่คือสมเดสิตอ้อครับฉายาแรมบ้าขึ้นมาแล้วครับอือหือเปิดวิทยุเต้นขึ้นมาเลยครับนี่เป็นประเภทตลกมันฮาแล้วก็มานี่เคยเป็นอดีตนักวิ่ง แชมเปี้ยนนะครับวิ่งมินิมาราธอนมาแล้วสมเด็จสิทธ์อ่อเต้นตลอดแล้วนี่คือชูชยัยเกียรชานสิงถือไมข้ขึ้นมาเลยโอ้โหนี่แรมบองครับแนะนำตัวชูชัยครับโอ้โอส,ส,ส,โอสลวครับขอโทษทีครับ มีการสัมภาษณ์ยั่วย้าวกันโอ้โหพูดทันสมัยนะครับพูดถึงสงครามอาวเวอร์เซียเลยครับมีการอวยชัยให้พร นานๆจะเห็นสักทีครับมวยก่อนชกกันมีการนัำมวยสัมภาษณ์นักมวยครับกรรมการก็เป็นใจด้วยยิ้มไปด้วยครับนี่คือแรมบอมครับชูชัยเกียรติชานสิงนี่เป็นเพื่อนสนิทของแรมโบ้นะครับดูดูนี่คือแรมบ้ากรรมการสุนท์เจริญพงศ์ก็ยิ้มไปด้วยครับแม่ได้เลยนะครับกรรมการก็เป็นกรรมการอารมณ์ดีครับ มีแรมบองแรมบ้านี่แรมทรงศักดิ์ก็มาเป็นกรรมการแล้มวยไหวครูแล้วครับวันนี้ดูกันยาวๆครับคู่นี้เคยชกกันครั้งหนึ่งนะครับที่เวทีลุมพินีแล้วก็แรมบ้องคนนี้ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนตอนนั้นแรมบ้าแกมอเตอร์ไซค์ล้มครับแล้วก็การพิซซ้อมไม่ดีนะักวันนี้แหมขอล้างตาสักทีหนึ่งย้าวิกมาเจอกันที่ราชเนนแม่าไหวครูก็มีแซวกันอีก แรมบ้านี่อายุปีนี้17ปีครับแรมบองนั้นอายุ21แล้วก็เป็นการไหว้ครูครับดูกันยาวๆว่ดูลีลาของมวยที่ชกสไตล์โหดมันหานั่นแหมยังไม่ทันชกก็หากันแล้วครับสมเด็จสิทธ์ออนี่ดาราคนโปรดของสมเด็จสิทธ์ออนั้นชอบนะครับนอนจมูกบานแล้วก็ชูสีก็ชอบตลกขบขัน นักร้องชายนั้นชอบบิลลี่เข้มและก็นกจริยาส่วนของแรมบอวคนนี้ครับชอบเทพโพงามและน้อยโพงามดาราครับนักร้องชอบสามโทนและก็น้อยโพงามอายุยังน้อยนะครับนักชกจากชนบุรีครับเป็นสิษย์รักของเจเทนาจ้าอีกคนหนึ่งส่วนแรมบองนั้นนักชกจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จสิทธิอนันต็ตัวสูงสุดนั้นได้สามหมื่นบาทกับงานนี้มีทองสี่บาทแล้วก็ที่ดินอยู่สองงานเงินฝากอยู่หนึ่งหมื่นพราม์แผลงอนแล้วครับพรามไม่โดนตรงนี้ไม่โดนดอกที่สองครับไม่โดนดอกที่สามน่าจะโดนนะครับเอาแล้วกันพ่ <c oughs> นบล็อกเมนต์อีกครับดอกที่สามครับ อ้าวยิงปืนกลซะเลยรอกที่สามก็ไม่โดนเลยยิงปืนกลซะเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้นี่ดูเดือดแล้วก็เลิกเร็วเหลือเชื่อครับรีบกินรีบไปเช็คบินไหวเหลือเกินครับกรรมการเอกกิตยุนกรรมการพินิจประหยัดรัพยิ้มเลยครับยกที่หนึ่งครับโหดมันฮาคู่นี้ชกกันทีไรผู้ชมไม่เคยผิดหวังครับบู๊กันตลอดตั้งแต่ต้นจนจบชมกันเลยครับขึ้นมานั้นกางเกงสีแดงได้เปรียบ3ต่อสองครับเชื่อว่าสูงยาวกว่าและกระดูกดีกว่าเคยชิงแชมป์มาแล้วครับแรมบอง แรมบ้าเดินเข้าหาจิ้มหมัดมามีสอบกลับครับแรมบาแรมบาทีบเส้ทีหนึ่งแรมบ้าหนากว่าโอ้โหโดนอัพครับอือโดนเตะกัน่อยทีหนึ่งแขวงเลยครับแขวงเลยอัพครับทีหนึ่งเอาแล้วครับสู้ชมจับตาด้วยดีมาเป็นชุดแล้วโอ้โหมากันแรงและมากันเร็วเหลือเกินครับจิ้มแล้วเอาแล้วครับแรมบาฟื้นแล้วมีฟันสอบแบบบองค้าลักออกไปทีบเส้ทีหนึ่ง คูนี้แรมบองกเก่งสีแดงเคยชนะมาแล้วครับอับปคัตทีหนึ่งแลมบ้าเตะแล้วถีบท่านชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้มียกเดียวครับไม่ใช่ห้ายกฟันศอกขึ้นมาเนี่ยแหมยังก็โกรธกันมาเลยครับตอนแรกก็ดูทำท่าตลกแต่ว่าพอเริ่มต้นยกหนึ่งนี่บู๊กันเลยอัปคัตแล้วก็มีฮุกด้วยแลมบ้าสอยขวาทีหนึ่งมโอ้ยน่าสะบัดเลยครับแรมบอง มาเป็นชุดเหมือนกันแลมบองอัปคัดทีมแทงี่โอ้โหแทงหนักลุงนี้แทงหนักจิ้มอีกทีหนึ่งอัปคัดไม่โดนฟันศอกทีหนึง่งเอาเละครับหลักออกไปโอ้โหโมโหโมยคู่นีต้ตลกเฉพาะตอนต้นครับตอนว่าครูก็ตอนขึ่นไปทีนเดินชนกันแล้วครับแลมบ้าอัปคัตแล้วหุกแลมบองเบียดเข้าไปสวมหมวกกระดกแล้วเบียดเข้าไปอัปคัตอย่างฟันศอกทีหนึง่งโอ้โหฟันซอกทีหนึง่งแหมสอกก็สอกด้วยครับ อัปกรณ์ทีหนึ่งโดนหมัดหลายดีแล้วครับอัปกรณแข่งประสานกันล้มลงไปจริงอหท่านชมนจับตาดูให้ดีนะครับจับตาดูให้ดีตัดลำตัวก็ตัดลำตัวด้วยแทง้ส้ทีหนึ่งอัปกรณโอ้ยชกกันเหลือเชื่อครับดุกันเหลือเชื่อยกหนึ่งว่ากันอย่างนี้เลยครับโอ้หอัปกรัตลุกนี้ล่วงลงไปลุกขึ้นมาได้กรมการไม่นับครับโอ้ยโดนอัปกรณ์ลูกผสมลูกเต็มจะง,งอยคางนะครับ แรมบองเดินชนตลอดครับเพราะวิกนี้นี่ราชดำเนินนี่ของแรมบองเขายิงหมัดควายทิ้งลงลงไปแล้วล้ลงไปแล้วสองสามสี่ห้ากรรการสังข้ามุมหกเจ็ดแปดต่อครับอัปคัดที่หนึ่งอัปคัดทีหนึ่งโอ้โหแรมบองแรมบองอัปคัดแรมบ้าชักใจเปลแข่งสำชมจับตาด้วยดีอัปคัดทีหล่นเลยครับกรรมการนับสองจะไม่นับต่อครับนับแค่สามโดดลงมาอ้าวมาไหว้กรรมการ โอ้ยไปเร็วเหลือเกินครับไปเร็วเหลือเกินไม่ฟื้นเลยครับแลมบ้าไม่ฟื้นแลมบองนี่อ้าวลงไปไหวกรรมการสีกทีหนึ่งยังไม่ชูมือเรมาเลยครับแล้วก็ชูมือให้ชนะอ้าวช่วยหามครับจะช่วยหามแต่พี่เลี้ยงของแลมบ้าไม่ไม่ลงเปลงครับไม่ให้ลงเปลงกลัวเสียสถิติแหม่พี่เลี้ยงกองเชียร์ก็มาอ้าว <laughs> ผุยชมเฮฮาครับแกลงเปลงซะเอง คนชนะลงเปลสเองแหมดูแลมบอลแลมบองแกเหลือกำลังครับดูเบ่งกล้ามโชว์ครับ